สวัสดีค่ะ วันนี้บีมพามาโอนรถที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมานะคะ แห่งที่หนึ่งนะคะ อันดับแรกเราก็มาจับบัตรคิวตรงฝ่ายทะเบียนรถนะคะ ก็คือด้านหน้าสุดเลยค่ะ ก็จะมีที่จับบัตรคิวตรงนี้เราก็จับบัตรคิวแล้วก็มานั่งรอเรียกนะคะ ถ้าคนน้อยเนี่ยเข้าไปได้เลย แต่ว่าคนเยอะต้องรอเรียกคิวนะคะ พอเขาเรียกนะคะ เราก็เข้าไปตรงเคาน์เตอร์ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาจะตรวจสอบเอกสารให้ค่ะ ว่าเราเอามาครบไหม ซึ่งเอกสารการโอนรถนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้างกรอกตรงไหนเนี่ยบีมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วไปกดดูกันได้นะคะ หลังเข้าไปตรวจเอกสารบีมก็ครบเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีเอกสารให้กรอกเพิ่ม แจ้งใช้รถในจังหวัดไหน แล้วก็ของมีมียกเลิกหลังคานะคะ เขาก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกค่ะ มาดูแผ่นแรกนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกว่าเรามีความประสงค์เนี่ยที่จะโอนรถทะเบียนนี้นี้นะคะ ใช้ในเขตอำเภออะไรก็เขียนไปนะคะ แผ่นสองจะเป็นบอกความประสงค์แก้ไขเพิ่มเติมของบีมก็คือมียกเลิกหลังคานะคะ แล้วก็ระบุในอื่นๆไป แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนตามที่เขาระบุไว้นะคะ หลังจากเรากรอกเอกสารเสร็จแล้วเราก็วนรถนะคะ เข้าตรวจสภาพรถยนต์ตรงด้านหลังช่องนี้เลยนะคะ ก็ทางวนรถมันก็จะค่อนข้างแคบนะคะ เข้าให้ถูกช่องนะคะ ทุกคนบีมไปช่วงประมาณ สิบโมงนะคะ วันศุกร์นะคะ ถือว่ารถแล้วก็คนเนี่ยน้อยกว่าวันจันทร์อังคารมากๆนะคะ พอเราเอารถเข้าตรวจนะคะ เขาจะขอเอกสารที่เรากรอกเมื่อกี้ไปนะคะ แล้วก็ให้บัตรเนี่ยสีเหลืองแบบนี้นะคะ ไปนั่งรอรับเอกสารคืนได้ช่องถัดไปค่ะ พอตรวจเสร็จแล้วเราก็เอารถไปหาที่จอดนะคะ แล้วก็เดินไปรับเอกสาร นั่งรอก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ รับเอกสารงานตรวจสภาพรถ ของเราบัตรเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกให้เรานั่งรอค่ะ นี่บัตรรถยนต์จะได้เป็นสีเหลืองนะคะ จักรยานยนต์ได้สีเขียวค่ะ นั่งรอสักพักเขาก็จะเรียกไปเอาเอกสารคืนค่ะ แล้วเขาก็จะปั๊มหมึกว่าลงคอมแล้ว เราก็จะถือเอกสารนะคะ ไปที่ฝ่ายทะเบียนรถอีกรอบค่ะ เพื่อให้เขาเช็คเอกสารให้ ไปจับบัตรคิวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นั่งรอเรียกค่ะ พอเขาเรียกเข้าไปเขาก็จะตรวจเอกสารเราอีกรอบ ถ้าครบเรียบร้อยเขาก็จะกดบัตรคิว เพื่อให้มาจ่ายเงินที่ฝ่ายทะเบียนรถนะคะ ช่องนี้นะคะ ก็เตรียมเงินไปให้เรียบร้อยค่ะ พอเราชำระเงินเสร็จนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะเปิดรับเงินถึงแค่บ่ายสามสามสิบนาทีนะคะทุกคน อันนี้ก็จ่ายเงินแล้วก็โอนเสร็จเรียบร้อยค่ะ